สดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับวันนี้อยู่กับช่างจักรนะครับช่างจักรเจ็ดนิ้วนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> ช่างจักรทำขลุบขายนะครับขลุบที่ทุกคนอาจจะผ่านตามาที่ใน Facebook นะครับขลุบซิ่งนะครับเดี๋ยวให้ช่างจักรเขาพาไปดูนะว่าสเปคเป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับผม อาจจะมีคนสนใจเนาะช่างผมก็ติดตามเฟซช่างมานานแล้วครับไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ๆบ้านช่างกี้นะเนี่ย <laughs> ขลุบซิ่งนะครับผม
ยังไม่ยังไม่สมบูรณ์แบบ
อ๋อยังยังไม่เสร็จแต่ว่าก็ขึ้นโค้งลูกลูกมีไหมช่างลูก
อ่า ลูกลูกยังไม่เสร็จครับมีแต่ลูก
อืมอ๋อลูกนี้ก็ได้ครับ
อย่างแล้วก็ธาตุก็เตรียมประกอบวันนี้ได้ประกอบ
ถาดเลส
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูโค้งก่อนกันครับ ไอไออย่างเงี้ยโค้งมันกว้างเท่าไหร่ครับช่าง
ตัวนี้ลูกเมตรห้าสิบครับ
เป็นห้าสิบ
เท่ากันหมดเลย
แล้วทำไมคอมันยาวจังอะ ใส่
ไอตัวนี้ไปนู่นไป ไปไปไปลาดกระบัง
แล้วก็บัง
ครับ
มันใส่ใส่ได้ทุกรุ่นไหมครับหรือว่าเฉพาะเกโฟหรือใส่ได้ทุกรุ่น
อ่าทุกรุ่นครับ ล้อเขาอะไรได้หมดแต่ตัวนั้นเขาสร้างมาให้ใต้คอไปเดี๋ยวเข้าไปใส่เองเนี่ยตัวนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อครับผมตัวนี้อ๋อตัวนี้
เออเขากลัวไอ้นี่ไม่เท่ากับสเปคเขา
ตัวนี้ อย่างอย่างโครงนี้ช่างขายไหมโครงเปล่าเนี่ยหรือได้ได้ทุกรูปแบบ
ได้ครับได้ครับ
อืมอย่างอย่างอย่างโครงอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ยังไม่เคยคิดราคาเลยมันต้องดีดออกดีดอะไรออกว่าไอ้ตัวถาดเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
อืม ครับ
อ่า
อย่างสองเมตรทำได้ไหม
ได้ครับได้
ได้ใช่ไหมก็จะ
ก็ก็มีอยู่
อ๋อครับ
แต่ทุกอย่างก็ต้อง หน้าหมดบางทีก็ต้อง ยัด ยัด เหล็กเข้าไปข้างในอีกถ้ามันเป็นเหล็กแค่นี้มันเอาไม่อยู่หรอกถ้าเป็นสองเมตรอ่ะ
อ๋อแต่ว่ายัดเสริมเข้าไปข้างในครับให้มันแข็ง
อ่าใช่ ถ้าเราไม่อยากโชว์ข้างนอกเราต้องยัดเข้าไปข้างใน
ครับ
เพราะว่ามันแค่นี้มันอ้อนอยู่แล้วระยะยาวอ่ะ
ครับอันนี้มันเป็นเลสหรือว่าเป็นเป็นเหล็กครับอย่าง
อ่าตัวนี้เป็นเหล็กครับ
แต่อย่างที่ผมเห็นในเฟซเป็นเลสครับ
อ่าเลสนั้นก็อีกราคานึงแล้วก็ราคาสู้ไงแหละ
อ๋ออย่างอย่างนี้ถ้าเกิดว่าครบครบพร้อมใส่เท่าไหร่ครับ
ถ้าธาตุเลสอยู่ที่ เก้าพันเจ็ด
เก้าพันเจ็ดแต่เป็นถาดเหล็กนะครับถาดเลส
อ่า อ่าธาตุเลส
และลูกครับลูกเหล็กหรือลูกเลส
เลขเลขครับ
อืม เก้าเก้าพันเจ็ด
ครับ
อ๋อครับ แต่ว่าทำทำทรงแล้วมันออกมาแบบนี้ใช่ไหม
อ่าไอตัวนี้เข้ามาทำลูกจิ้ม
ไอไอไอทางหลังนี่เราก็ใส่แบบนี้ใช่ไหมครับไอตัวโน้นอ่ะ
อ่าอ่าแต่มันคนละรุ่นไงรุ่นตัวเก่ามีตัวใหม่
อ๋อ ครับแต่ว่าลูกนะช่างเขายังทำไม่เสร็จนะครับแต่ว่ามันมีลูกแบบที่เขาทำเสร็จแล้วเนาะ
แต่ตัวนี้เขาสร้างไปต่างหาก
ไออย่างอันนี้เขาสั่งลูกไปต่างหากนะช่าง
ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้สองพันสี่
สองพันสี่เฉพาะลูกอย่างเดียวครับ
เขาเลสครับ ต้องเขา
อย่างอย่างอย่างสมมุติว่าถ้าเราใส่ใส่เลือกเลือกเปลี่ยนลูกก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
อ๋อเอาอย่างนี้ก็ได้เป็นลูกจิ้มก็ได้อ๋อ
ได้ แต่แล้วแต่พื้นที่ครับ
ครับ ถ้าอย่างลูกเปล่าๆก็ สองพันเท่าไหร่นะผมลืมอีกแก
สองสี่
สองสี่ ความจำผมไม่ค่อยดี <coughs> แล้วก็เป็นลูกจิ้มนะช่างลูกจิ้มเท่าเท่ากันไหม
ถูกกว่าร้อยหนึ่งครับเพราะมันง่ายกว่า
อ๋อครับ ก็เนาะบางทีบางคนอาจจะรู้จะเห็นใน Facebook ช่างจักรเนาะ Facebook ช่างจักรก็ช่างจักรเจ็ดนิ้วใช่ไหม
อ่าครับ
อ่าผมมีเฟซช่างเขาอยู่เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะผ่านตาแต่ว่าไม่ไม่รู้จักช่าง ก็เนี้ยผมมาถึงอู่เลยนะ <laughs> ช่างกี้พามานะครับช่างกี้อยู่ที่สุพรรณ ช่างกี้ตรงนี้ตรงตรงไหนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ส้นแตงเลย
สุพรรณสวนแตง
ส้นแตงตลาดส้นแตง
อืมครับผม
มาไม่ยาก
ครับ ช่างพาไปดูถาดหน่อย อู่ช่างจักรนะครับช่างจักรเจ็ดนิ้ว Facebook ก็ช่างจักรเจ็ดนิ้วนะครับผม
นี่ค่ะ
อ๋อ อาศัยตัวเมื่อกี้เลยใช่ไหมช่าง
อ่าใช่ครับแล้วก็ก็บางทีก็สร้างคาดเป้าไปเลย
อ๋อ
ไปเลย
เป็นเลสนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดถาดเปล่าเท่าไหร่ครับ
สามพันครับ
สามพันเฉพาะถาดอย่างเดียวนะครับ
ครับ
อย่างสมมติผมผมมีผมมีขุบอยู่แล้วผมจะเอาถาดไปใส่ก็สั่งถาดไปก็ได้
เลขเลข อ่า ครับ
สามพันนี่พร้อมส่งไหมครับ
ม
หรือว่าส่งต่างหาก
ส่งไปถาดครับ
อ๋อ ไม่มีมีค่าส่งไหมครับ
ไม่เคยส่งเลยกล้องพวกนี้ผมไม่เคยส่งเลย
ของมาเอาที่อู่
อ่าส่วนมากจะมาที่อู่
อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าอยาก สมมติลูกค้าอยู่ไกลๆอย่างแบบส่งให้ผมได้ไหมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวต้องห้าวิธีอีกทีนะ
<laughs>
เพราะไอ้ทางนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งไงพวกทางไอ้เนี่ย
ครับ อ๋อ สามพันนะครับผมแต่เกิดกว้างกว่านี้อย่าง
ก็บวกอีกนิดหน่อยอะครับ
อ๋อ
บวกไม่กี่ร้อยหรอก แต่เนี่ยมันดีมันเข้ากันหมดเลยมันก็ดัดไปเข้าหมดเลยก็ฟังสเปคเดียวกัน
ครับก็คือสเปคเดียวกัน
ครับมันง่าย
เป็นใช้ใช้ใช้เลสหนาไหมครับ
มิลห้าครับ
โอ้หนานั่นนี่
แต่ถ้าอยากจบก็ต้องเลทนั่นแหละจบสุด
ครับมันลื่นไหม
น่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ จะเป็นเลทเยอะถ้าเป็นล็อตต่อล็อตน่ะ
ครับ
ผมขึ้นทีล็อตสี่ตัวก็ส่วนมากจะเป็นเลทคาดแล้วนะ
ครับ
นี่ล็อตนี้มีแค่ตัวเดียวที่เป็นเหล็ก
ไออย่างถ้าพุทธทำทำลูกเลดด้วยอย่างที่ผมเห็นในในในเฟซทางอะ
อ่า
ลูกเลดถาดเลดแล้วก็โค้งเลด
นั่นผมทำอยู่หมื่นแปด
หมื่นแปด
ครับ
ตามนี้นะครับผมคือมันเป็นเลดหมดนะครับ
เพราะเป็นเลทแท้เลทแท้เลทสามศูนย์สี่
ครับ เป็นเลดแท้นะครับผมอย่างอย่างอย่างที่ผมเคยเห็นในเฟซช่างอะนะ คือมันจะเป็นเป็นเลดทั้งทั้งตัวทั้งโค้งทั้งอะไรเนี่ยหมื่นแปดนะครับผม ก็เมตรห้าสิบ
อ่า
ครับ
ถ้าถ้าเกินเมตรห้าสิบก็เข้าอีกหน่อยเพราะว่ามันเป็นมันจะตัดเป็นแบบไอ้นั้นแล้วอะ
อ๋อ ถ้ามีมีมีติ๊กเกอร์ไหมครับ
มีมีครับ
ครับเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรจะ เผื่อลูกค้าติดต่อ อันนี้ก็
เออไหนเดี๋ยวครับพี่หนาว
อันนี้ก็เป็นเหล็กนะเอ้ยเหล็กเหล็กหรือเหล็กเหล็กนะครับผมอันนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เดี๋ยว ถามช่างเขานะว่าแบบแบบเหล็ก เหล็กเนาะทั้งทีอันนี้เหล็กน่าจะเหล็ก
เหล็ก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  เหล็ก
น่าจะถูกกว่าเลทเนาะ <coughs> หรือเขาขายเท่ากันเดี๋ยวรอช่างแป๊บนะครับ
มาวันอาทิตย์เขาหยุดกัน
อ๋อเรามาวันอาทิตย์ด้วย <laughs> ธรรมชาติ
ธรรมชาติอยู่แล้ว
คอก็ เป็นคอปรับนะครับผม สามารถใส่ได้ปรับได้นะครับปรับ สูงต่ำนะครับ
นี่สติกเกอร์ไม่มีมันไม่มีนะเรามีแต่เสื้อที่มันมีเบอร์โทรอะ เสื้อเลือดตัวเดียวจริงเลย พวกนี้ไป
เดี๋ยวขอเบอร์โทรเดี๋ยวผมดูเบอร์เบอร์โทร
เบอร์โทรอยู่ที่เสื้อครับ
โอ้โหเดี๋ยว
ที่มาของหนังจากเจ็ดนิ้ว
สติกเกอร์โหดจัดสลังเมียน้อย เอออย่าไปแปะนะ อ่ะขอ เบอร์โทรนะครับผม อ่าศูนย์เก้าสามนะครับสามห้าเก้าศูนย์สองหกเก้านะครับโอ้ช่างจักรเจ็ดนิ้วนะครับซับทองเจริญตามนี้นะครับผม ก็ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะ เอาหน้าเฟซพี่เขาแปะไว้ให้นะครับ อ๋อมันง้างออกได้เหรอช่างกี้
ใช่พี่
อ๋อผมก็ไม่ได้จับเมื่อกี้อ๋อ นี่นะครับผมเขานั่ง
เสื้อเลือดตัวเดียวเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็ช่างใส่ใส่ทั้งหลังอีกใช่ไหมใส่ใส่ทั้งหลังนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ผมให้ไปแปะเองครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นี่นี่นี่
อ๋อไม้เออใช่ใช่ใช่
ครับครับ ครับผม แต่ว่าเราก็เหยียบมันนี้
อ่าเหยียบเลสตัวนี้เป็นเลส
อ๋อใส่ ครับ
ถ้าเป็นเลขได้มันคู่
อ๋อ แล้วอันนี้อันนี้อันนี้ถาดเหล็ก
อ่าใช่ครับ
เท่าเท่ากับเลทไหมครับราคาส่ง
ราคาตัวนี้เริ่มต้นอยู่แปดพันห้าถ้าถาดเลทบวกไปพันสอง
ครับแต่แต่ถ้าว่าถาดเปล่าไปถาดเหล็กเนี่ยครับ
อ่าจะแพง อ๋อไม่ไม่ยังไม่เคยทำ
อ๋อยังไม่เคยทำแล้ว
ส่วนมากเขาจะสั่งไอ้นุ่นมากกว่าส่วนมากอะนะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวอาจจะมีทำแล้วผมมาถ่าย <laughs>
มันไม่รู้มันต้องพูด
เดี๋ยวก็ทักมาถามช่างได้นะครับหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาหน้าเฟซพี่เขาทิ้งไว้ในในคลิปเนี่ยครับเผื่อใครอยากได้ ก็ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาหาพี่เขาได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ตรงเมื่อกี้นะครับผมสามารถทักมาได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ตรงข้ามกับไทยวัสดุเขาไปเสร็จแล้ว ไปด้วยเหรอ นี่ไปคาเฟ่ก่อนนี่กินข้าวก่อนที่ชอบไป